คือมันก็รู้ว่าเรายึดได้นะแต่มันก็โกหกเอ่ออะไรนะทำ
ตอนนี้
โกหกประชาชนมันไปเรื่อยมันก็รู้
ประชุม ประชุม เจ บี ซี กำลังเป็นไปได้ดีเดี๋ยวบอกพี่เบิร์ตล้มประชุมเลยนะ ปั่นนิดนึง
เราเราหวังว่า เจ บี ซี จริงๆนะเราหวังว่า เจ บี ซี เขาจะปฏิบัติตามนั้นนะแล้วก็ ไม่อยากจะให้มันเป็นแค่
พิธีกรรมนะครับ
เอกสารแล้วก็เซ็นออกมาแล้วก็เป็นแค่ข้อความ
เราดูเงื่อนไขซะก่อน
เสร็จแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำตามนั้นเลย
ถามว่าจะถอนกำลังถอนอาวุธยิงสนั่นแล้วใครจะดูใครจะรู้ว่าใครถอนใคร
นะครับ
ใครไม่ถอน
เขมรเป็นคนเคลื่อนย้ายอาวุธมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแสดงความจริงใจแล้วเราไม่เคยลุกลานนะ
ครับ ครับ
ถอนกลับก็แค่นั้นแหละก็ก็คุยกันรู้เรื่องก็แสดงความจริงใจด้วยการถอนกำลังกลับเราให้คำมั่นว่าเราเราไม่ไป ไล่ติดตามมันหรอกเราไม่ได้ไปลุกไปอะไรหรอก นะแค่แค่มันถอนกำลังกลับก็แค่นั้นก็ทุกทุกอย่างก็จะอยู่ด้วยความสงบ ก็แค่นั้น แต่ถ้ามันไม่ถอนกำลังกลับก็อย่างอื่นก็ไม่ควรจะมาพูดกันเปิดด่านปิดด่านอะไรไม่มีประโยชน์ถ้ามันไม่แสดงความจริงใจต่อกัน มีอะไรไหมผบ
เยี่ยมแล้วครับพี่
รองผบ
เยี่ยมแล้วครับ
เดี๋ยว
เยี่ยม
ไอ้